เพลงแล้วมันเบา
มามามา
มาก็กราบสวัสดีนะครับคนดู วันนี้ก็อยู่กับเกม Call of มาเคนไหน วันนี้อยู่กับเกม Call of นะครับเย้ฮู
ลิขสิทธิ์แดกแน่มึง
มามา มา มา
มึงจะมาไหน
มาวันนี้เรามาเล่นในคนเดียวนะครับ ใกล้ใกล้ตอนอวสานแล้วนะครับมา
มาลูกซองแล้ว
มาลูกซองเลยครับมาฮิตนะกันนะครับวันนี้ โอ้โหแล้วก็ขับรถออกไปเปิดอย่างนี้
เขาขังเราไว้ข้างในแล้วมั้ง
หมายแล้ว เออ เออ จังหวะนี้ครับไป นะครับ จังหวะนี้ครับ
จังหวะนี้เหี้ยโหลดทรัพยากรอยู่
ทำไมมันอย่างนี้วะ โอ้โห โหลดบอลได้เน็ตกระจอก
โหลดทรัพยากร
นานไหม
ไม่นานแป๊บแป๊บ
ใกล้ละ ไหนวะมันดูตรงไหน
โอ้เหี้ยนานชิบหายเลย
ตรงไหนอะ
เนี่ย
ทั้งหมดเท่าไหร่อะ
สามพันกว่าพันสี่ได้พันได้ได้พันสามหกสิบ
ตอนนี้ พันสี่ใช่ไหม
อืม
รอแป๊บรอแป๊บ
เล่นธรรมดาก็ได้
เออ normal เฮ้ย <laughs> มึงว่าคลิปนี้จะรอดไหม
ดังเนี่ย บอกเลยดังมึงเนี่ยดัง
ต้องดังดิเสียงสู้กับเพลง มามา
ห้องเสือกจริงใจ
มามา ไอโอ้
อีหล
เอ้ยเอ้ยเสียงเสียงีเสียงเสียงเราไม่ค่อยเป็นไรหรอกแต่เสียงเพลงนี่แหละสุดยอด มาครับมา จังหวะนี้ คุณเลนคิดว่าจะชนะไหมครับวันนี้
แพ้
สกอร์เอ้ยเกมเกมนี้เท่าไหร่นะเกมเนี้ย
ไม่รู้
มันมีตันเท่าไหร่
สี่สิบ ใครครบสี่สิบก่อนชนะ
บายบาย นะครับรอบนี้เป็นเลนเล่นนะครับ ผมไม่ได้เล่นหรอก โอ้โหสองอุ้ยหืม headshot เฮ้ยบนบ้านโอ้โหเหี้ยหัวทะลุทะลุผนัง ฝีมือเลนเขาก็พอช้ำช่ำนะ เอาจริงๆหลังเข้าแป้ง อันนี้คือง่ายไหมหรือว่าคนทั้งหมดเลย
คนเนี่ย
ทำไมมันเล่นขางกันวะ
ยิงกูเกือบตายแล้วมันยิงกูไม่โดนเฉย
นะ อันนี้มึงเลื่อนหน้าจอใช่ไหมไม่ใช่ใช้ไจโรใช่ไหม
ๆเออ
ทำไมใจไจโรมึงเล่นไม่ห้าม
จอมันสั่นเกิน
ไอ้แน็กมันเล่นไจโรเนาะ
ไอ้แน็กกับไอ้ภูแม่งเล่นได้ไงก็ไม่รู้ใจโล โคตรสั่นอ่ะ
ไอ้ดีมก็ไม่เล่นเนาะ
เออ
เฮ้ยแป้ง โอ้โหโคตรจอกอุ้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้โห
ระเบิด
เกมคอออมว่าเกมเก่าไหม
ก็เก่าอยู่
เออทุกคนถ้าใครอยากมา spoil เอ้ยเออ spoil หน่อยละกัน
สปอยอะไรวะ
อยาก <coughs> อยากเล่นเกม Five Nights at Freddy ห้าคืนห้าคืนเลย ห้าคืนในร้านพิซซ่า มึงจะให้กูโหลดภาคอะไรมาเล่นล่ะ
เฮ้ยเล่นตั้งแต่แรกเลย
part หนึ่งเลยนะ
เออ
ภาคหนึ่ง ภาคหนึ่งมันมียันภาคนะภาคหกเนาะ
ห้ามั้งไม่รู้อะไม่เคยเล่น
ถ้าเออ
เคยแต่ดูเขาเล่นไม่เคยเล่น
มันเป็นเกมเก่าแล้วอะคือแบบแต่ก่อนแม่งเล่นฟรีนะเดี๋ยวนี้แม่งเติมเอาละ มาครับ ดูครับทุกคนดูแป้ง
เฮียยิงไม่โดน อุ้ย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 
ว่าวแดก คงไม่มี บาดซ้ายบาดขวา สุดยอด
คนดูตาลายกันหมดแล้ว
ไม่เป็นไรคนดูต้องทำใจว่ะเกม Call of อะ Call of มัน
เฮ้ยเฮียมันอยู่ข้างบนนี่หว่า
ตาลายอยู่แล้วแหละ นี่ไงหลังมึงอะ
อุ้ยอุ้ยเฮีย
โอ้ยเอ้ยอุ้ย หัวคมคม กระบองยอดเพชรเลยใช่ไหมดาบใช่ไหมดาบหรือกระบองดาบดิ
อืม เออซ่อม
ดาบที่มันเป็นอะไรซ่อมที่มันหลอกอะ
ซ่อม
มันเป็นดาบไอ้ที่มันเป็นแหลมๆอะที่เคยเล่นอะไรอะชาชาโดไดอะเออเหี้ย
เออ ชาโดไฟ
เออ Shadow Fight ที่มันเป็นดาบไอ้ที่อาหมวยแม่งเล่นกันอะ เกมนี้ก็น่าเล่นนะ เกมอะไรวะที่มันเหมือน Shadow Fight แต่มันสามารถต่อสู้กันได้เล่นกันด้วยกันอะ
เอาเฮียชนะแล้ว ไม่รู้อ่ะมันก็ Shadow Fight แหละมันมีภาคใหม่อยู่
เย้ ชนะว่ะ จบยังเนี่ย
จบแล้ว
อันนี้ดู replay โอ้โหอดดู replay เลย มาต่อฮะ เพื่อนเล่นกาก เฮ้ยแต่ เฮียอีก เมษานี้มึงจะไปไหนปะ
ไม่ไปอะอยู่บ้าน
เออใกล้จะงานอันนี้แล้วนี่หว่า งานวัดพระปรางอ่ะกูว่ามึงน่าจะไปเล่นแน่นอน
ใช่ไงวะพะปาง
เออ
ถึงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย
ไวเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยผิด
เฮ้ยงานอันนั้นก่อนดีมะม่วงมาปาง
ไปผิดไปผิดเฮียชิบหายแล้วชิบหายแล้วผิดผิด
มะม่วงมาปางเสร็จแล้วก็เออ ล่วง โอ้โหมึงยิงแบบไม่สนใจใครเลย <laughs> เอาไว้เอาไว้โอ้โหโอ้โห อือหือเก็บครับ เอ้ย กูนึกว่า กูนึกว่าศัตรู
ไปบีแล้ว
อุ้ย ตอนนี้ครับเช็ค second check โอ้โหตายคามึงก็ตายสะเก็ดมึงเอง
หุ่นยนต์มันมาแล้ว
ไปกันต่อฮะ
บอมหัวหุ่นยนต์มันก่อน
หุ่นยนต์มาแล้วเว้ยทุกคน บงหุยเก็บโคตรเฟี้ยวโคตรโหด โคตร Amazing อะแต่แกมันเป็นหุ่นยนต์เหรอ
อืม
ที่เบนซ์มันเล่นนี่มันเป็นหุ่นยนต์ได้ไงวะไอ้แน็กกับไอ้นั่นอะ
ต้องฆ่าเก็บไปเรื่อยๆเออ
ถึงจะได้เป็นหุ่นยนต์ ที่มันโอ้ย
เฮียเอ้ย
แล้ว
เฮียนี่โคตรโหดอ่ะ
สกอร์มันเท่าไหร่วะถึงจะจบเนี่ย
มันอีกฝั่งนึงหมดก่อนอะ
ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ฝั่งกูน้อยกว่าแล้ว
คือตายแล้วตายเลยใช่ไหม
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรโหดเลย
ตายแล้วตายเลยใช่ปะ โอ้ my god มันอยู่จุดไหนวะเฮ้ยนี่ไงโอเคสวยงามมึงกล้าพุ่งเข้าไปไหมอุ้ยอื้อตายคารูโอ้โหเชี่ยอัดหัว
ไอ้เหี้ยบักบักบัก
มึง มึงเหลือน้อยนะมันเหลือเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยเหลือเท่ากันสิบสองสิบสองนี่ตายเข้ามาตายดิเฮ้ยสวยหลอกเสือเข้าถ้ำหลอกเหยื่อเข้าถ้ำอุ้ยจะหลอยหลังเหลือแปดคนนะครับทุกคนเชื่อผมว่ายังไงก็ชนะแน่นอนโอ้โห
เชี่ยเอ้ ยลูกซองไม่ใช่ลูกซอง
โดนปาดหัว เฮ้ยมันเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเหรอ
เออจนกว่าเลขข้างบนจะหมดอ่ะเชี่ยกูเหลือแค่หก
อะไรอะหกคนนะนะโอ้ยเจ็ดมึงเข้าไปเลยมึงไม่ต้องกลัวเออไอ้เหี้ยนี่แหละที่มันฆ่ามึงเนี่ยแน่นอน
เชี่ยตกใจ
<laughs> ตกใจเพื่อนตัวเองมามาทุกคนต่อมาอุ๊ยอันนี้บ้านลังกระดาษที่ชอบเรียกกันปล่อยไปครับหุ่นยนต์บอมแบ่งไม่โดน <laughs> ไม่โดนใช่ไหม
อืม
<laughs> เฮ้ยจะหมดแล้วเหลือสองคนใช่ไหม
เชี่ยแม่ง
อุ้ยเหลือสองอุ้ย
แพ้แล้ว
อุ้ยเหลือหนึ่ง
ไอ้เชี่ยเพื่อนยิงอะไรเพื่อนบอทไอ้เชี่ย
เรียบร้อยเกมนี้จบฮะ
มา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 แมตช์ที่สองแมตช์ที่สองของวันนี้จะอันดับเลยจะอันดับเลยมาสัตว์เอ้ยแม่งไม่ได้ลืมโหลดทรัพยากรไปอันนี้แหละมาเป็นนี้นะครับโผล่ดิโผล่ดิโผล่ดิอะไรอะไรอะไร
แล้วเพื่อนหมีมันจะไปเห็นได้ยังไงไม่รู้จักชื่อช่อง
อะไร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 มาอุ้ยเหี้ย มา มา เบิดไฟไป ดักไว้ เปิดควัน ดักไว้ เพราะว่ามันต้องมีตัวมาแน่นอนแถวนี้ ไง เชี่ย มีดว่ะ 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 มาเล่นมีดว่ะ มาเล่นมีดว่ะ เชี่ยโหดจังวะ เปลี่ยน เปลี่ยนปืน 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 เจอปืนบอกนี้เลย มา ตายซะ เด็กเปรต ไม่ใช่หมา เราอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ เกมแม่งกดดัน
ก็หลังจากที่ที่วางสายวางสายเสร็จปั๊บแล้วคือ น้องเสร็จปั๊บก็ถามแค่นาทีเดียว นาทีเดียว นาทีเดียวแล้วคือเสร็จแล้วคือน้อง มีหลักฐานหมดเลยสามสิบสามสิบนาที สามสิบนาที คือคือที่ผ่านมาคือทำ เพราะว่าเพราะว่าตอนที่เขาจะตัดก็คือเขาจะว่าว่าว่า